วันนี้สาวปูพาทุกคนมาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดโรยหมดแล้ว เดี๋ยวว่าจะเลือกเก็บเอานะ นี่ หญ้ารกมาก เห็ดปากนกแก้ว เสียดายที่ออกเยอะๆมันโรยหมดแล้ว นี่เราก็เลยต้องมาเก็บที่มันโผล่มาตรงนู้นดอกนึงตรงนี้ดอกนึง นี่ เก็บไปพอได้ผัด มาเลือกเก็บเอานะ บานหมดแล้วจ้า นี่ก็ใกล้จะโรยแล้วนะ เสียดาย ให้ลุงบ่าวมาเฝ้าเห็ด บอกว่ายังไม่ออก ลุงบ่าวบอกเห็ดยังไม่ออกนี่ แต่เห็ดออกโรยไปหมดแล้ว นี่เหลือจากที่มันโรย มาเลือกเก็บเอานะ อันนี้ก็ยังเอาได้อยู่ เดี๋ยวไปล้างอีกที เห็ดของเราที่ได้ในวันนี้นะคะ เตรียมผัดน้ำมันหอยกันจ้า